เสร็จแล้วแล้วมากินบาดนี้พี่น้อง ยายใส่กระปุกเด้ ถ้วยก็มีบ่ใส่จานก็มีก็บ่ใส่ กินอิ่มแล้วก็ปิดเลยนะ กินอิ่มแล้วกินไม่หมดก็ปิดฝาเลยสบายสะดวก เปิดพัดลมยายย่างไปเปิดพัดลมเด้น่ะ ไล่ยุงเนาะมันร้อน กินข้าวเช้าเพื่อนๆซุปมะเขือ บ่มีผักบ่มีหยังเด้กินล้วนๆนี่ล่ะ ผักกะอันใส่หน่อไม้เด้เด้ใส่เนื้อหมูนี่เด้ ซุปมะเขือ เอาหน่อไม้ใส่น้ำก็เป็นผักคือเก่า แซ่บพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวสบาย ยายบ่ได้กินยากคือ ลูกคือผัวเด้ ลูกผัวน่ะว้ายบ่ได้เดียวเบิ่งแล้วซุปมะเขือน่ะ เฮ็ดให้กินแล้วบ่กินซ้ำ เราไปกินต้มมาม่าพุ่นเลยแล้วฮะ ต้มมาม่าให้แน่ล่ะพุ่นแหละคันเฮ็ดกับข้าวแบบนี้นะ พ่อเฒ่าอันนี้เรากินยาก บ่ได้คือยายเด้กินหยังก็กินเด้อยายนั่น เฮากินเพื่ออยู่ หนี้สินหลายกินหลายเปลือง กินยามกินฟุ่มเฟือยก็กินอยู่เด้ล่ะ อบไก่ปิ้งไก่ปิ้งปลา ยามบ่ฟุ่มเฟือยก็กินไปแบบนี้แหละพี่น้อง ยามมีก็กินมีเงินมีทองก็ซื้อมากินจะได้ของแซ่บๆก็ได้ นานๆกินทีซุปมะเขือก็ได้ กินผู้เดียว บ่ได้ใส่จานเด้คันใส่จานมันจะเห็นอยู่ ยายมักง่ายเด้ยายใส่กระปุก กินอิ่มก็ปิดเลย จักหน่อยก็หลานมาเลยนี่ หลานยังบ่มานี่เก้าโมงครึ่งแล้วนะ ยังบ่มาจะเห็นยังอยู่ หลานมาก็พาหลานเล่น สามโมงก็พานอนนะบัดนี้ พาขี่รถเลาะเล่นแล้วหลานก็ได้ ลางมื้อก็ฮู้ลางมื้อก็ไห้ เอาหลานพร้อม ซักผ้าซักแพรยังบ่แล้วเลยยังบ่ได้ตาก มาภาพคลิปก่อน ซักอบแล้วแล้วล่ะ เครื่องซักผ้าอบแล้วแล้วยังทอดตากแค่นั้นแหละ ล้างถ้วยล้างชามเก็บกับข้าวกับน้ำเสร็จเรียบร้อย พ่อบ้านไปทำงานตั้งแต่หกโมงเช้า ลูกชายยังบ่มาอยู่เก้าโมง เจ้ามาเห็นยังอยู่ ไปทำงานกระเทียงแหละมา ไปทำงานเขิงมือเพิ่นมาเลย โครงการเขาเฮ็ด เก้าโมงบัดห้าโมงเพิ่นไล่ออกได้บาดนี้ หมู่บ้านนะ มันถ้าสิแล้วงานไวเนาะ มันก็บ่แล้วไวแล้วผู้เร่งผู้เร่ง เพื่อเพื่อไปฮอดก็ เกือบเที่ยงแล้ว ทำงานกูมือ สอนเพิ่นผ่านคลิปเรียวคลิปยาวเด้เนาะ สอนเพิ่นได้เงินได้ทองโอ้ยยามได้สิผ่าน ยายละอิจฉาเพิ่น สอนเพิ่นเก่งเพิ่นเฮ็ดคลิป ความสามารถของเพิ่นของเฮามีส่ำนี้ล่ะ นานผ่านก็ดอก ก็มันนั่งกินข้าวกบกบอกแปลกๆบัดนี้แวะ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 บัดนี้ไผสิมาฟังเนาะพี่น้อง แต่ยายยังบ่ฟังเด้ ยายก็ลงไปซะแล้ววะ ได้เว้าคลิปเว้าแวะๆนี่ก็โฆษณาเขาเสยเด้ล่ะ โฆษณาเขาเสยลางเทื่อคนมีหนังฟัง หนังฟังเขาเว้า ก็มีลางคนนะ ลางคนมันมีน้ำใจเนาะดันกันไปนะ ลางเทื่อยายก็เบิ่งอยู่เด้ เบิ่งยายนี่คลิปเราบ้านๆแล้วก็เบิ่งให้เราจนจบอยู่แล้วล่ะ มันคือกันกับคลิป คือคือกันกับคลิปยายนะยายเราเบิ่ง